โดนสิ โดนดิ เออ กว่าจะโดน แล้วมันมันเรียกม้าอะไรแถวนี้วะ
Khun Humnoi
เอาละครับ สวัสดีครับผม พบกับ Khun Humnoi นะ วันนี้เรามากับ Legend of Zelda part ที่ สิบเก้า แล้ว เอ่อ ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ เราก่อนที่จะลุยกับ Thunderblight เนาะ เอ่อ ผมขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะกินเพิ่มเลือดให้ผมก่อนละกัน อืม แล้วก็ใช้กันไฟช็อตนะครับ อ่า หกนาทีเลยละกันนะ อ่า มีอะไรให้เรา นี่เตรียม Master Sword ไปเลย แล้วก็ระเบิดเนี่ย เอ่อ Shock Shock Arrow ก็น่าจะไม่เข้าเนาะ เอาธนูธรรมดาไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าใช้ไลเนลของหนักไปเลย เออ แล้วก็โล่นี่ อย่างนี้ ไป ผม save เตรียมลุยครับ ยาฮูโอเค อืม มาละ Thunderblight Ganon ตัวที่คิดว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วนะ เออ อืม อย่างเท่ ระวังตัวให้ดี ลิง เจ้าปีศาจที่น่ารังเกียจนี่ถูกสร้างโดยแกนนอน และมันยังทำให้นักรบอย่างฉันต้องพบกับจุดจบเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน อย่าให้มันจัดการนายได้ล่ะ สู้ให้สุดชีวิตล่ะ และจงฆ่ามันให้ได้ อืม ตีมัน เออ ผมใช้เกาะพอดี มา ลงมาข้างล่างดีกว่า หยุดเวลาได้ไหม อืม ไม่ทันเนาะ โอเค ลงมา ตีมัน อืม หลบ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  โอเค ตีเกาะมัน โอเค เกาะแตกแล้ว ครับ โอ้โห มันทำไมมันรีเจนเลือดเร็วขนาดนั้นน่ะ อย่า อย่า เข้ามา เออ โอเค ตีมัน ตีมันครับ ตีต่อ ยิงธนูใส่มันได้ไหมเออตรงตาเต็มๆไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เรียบร้อย ไปมันโอเคเฟสสองแล้วนะครับ ผมแดดไม่ติดเลยไอ้บ้าเอ้ย อืมอืม อะไรเนี่ยอุ้ยพลังสายฟ้ามาแล้วชี้หาย อะไรเนี่ยมันจะทำอะไรเรา หนีก่อนอุ้ย โอ้แท่งสายฟ้า เออผมพอเดาอะไรออกเนาะ คิดว่าจะต้องใช้สายฟ้าจัดการมันนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวผมลองดึงเนาะ เอออัดใส่มัน โดนสิ โดนดิ เออกว่าจะโดน แล้วมันมัน เรียกม้าอะไรแถวนี้วะ เอ้ยมันไปไหนแล้วอะ อืม โอเคตีตี เร็วจังวะ เออ มันเพิ่มเลือดจนจะกลับไปเท่าเดิมแล้ว เออ ไปเอาต่อ ตีเออ โอ้โห โอเค เอ็งโดน กว่าจะแดดติด ดูเวลาให้ เรียบร้อย โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่ โอ้ยไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย เออผมต้องเพิ่มเลือดแล้วไม่ไหวว่ะ ตึ๊ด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  โอ้ยลูกใหญ่มาเลย ทำไมมากันผิดทางงั้นเล่า เข้ามาเข้ามา เฮ้ยโล่ผมโล่ผมหมดแล้วเหรอ ลืมเอ้ยก็ถูกแล้วนี่ เอาไป อืม โอเค ฮ่าฮ่าฮ่าตรงกระบาลเรียบร้อยครับ โอ้ยเหนื่อย ทำไมมันยากขนาดนี้ โอเค ตายละ โอ้ จบสักทีตัวนี้ อืม เรียบร้อยครับ เราก็จะได้หัวใจมาเพิ่มอันหนึ่งเนาะ เออ นี่ไง ขอบคุณไลเนลที่มอบธนูอันนี้ให้มานะ แรงมาก แต่ขอรับหัวใจอันนี้ไว้นะครับ อืม โอเค เรา มันมีกล่องอีกอันหนึ่งแต่ว่าผมช่างมันละ เออ activate เลย เราก็จะได้เจอกับวิญญาณของ Lady Urbosaaa สักทีนะครับ อืม มาแล้ว ฉันรู้ว่านายจะไม่ทำให้เราผิดหวังลิง
さすがだね。
ต้องขอบคุณความกล้าหาญและฝีมือของนาย
おかげで私の魂も奴から解放されて、
วิญญาณของฉันเลยได้เป็นอิสระและ
このNaboris も取り戻せたよ。
Naboris ก็กลับมาอยู่ฝั่งเราอีกครั้ง
これでやっと
นั่นหมายถึงว่าในที่สุด
自分の仕事を果たせるってもんだ。
สิ่งที่เราเริ่มไว้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนมันก็สำเร็จสักที อะไรที่ยังสะสางไม่เรียบร้อยพวกเรา
あんたの助けになるっていう仕事をね。
Gerudo มักจะทนไม่ไหวหรอกนะ อ่า Urbosaaa นะครับ แชมเปี้ยนของเผ่า Gerudo นะ เผ่าที่เคยมีแกนนอนลงมาจุติในร่างมนุษย์นะครับ
あんたがハイラル城で厄災と戦う時を
ฉันรอมานานแล้วในที่สุดนายก็จะได้บุกไปที่ปราสาทไฮรูสักที
楽しみにしてるよ。この神獣と一緒に
มันเป็นเวลาเดียวกันที่ฉันจะได้เผาไอ้เจ้าแกนนอนนั้นให้เป็นเถ้าถ่านซะ
ガノンをぶちのめしてやれるんだから。ああ、
มันทำให้ฉันนึกได้ว่าฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมอบให้กับนายนะ
贈り物があるんだよ。私の力、
จงรับของขวัญชิ้นนี้ เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่าความพิโรธของ
ウルボザの怒りを受け取っておくれ。
Urbosaaa
きっとあんたの役に立つよ。
มันจะมีประโยชน์กับนายอย่างแน่นอน
うー
อ่า ทีนี้เราก็จะได้พลังของ Urbosaaa มาแล้วนี่ เสกสายฟ้าออกมานะครับ อืม เรียกว่าอะไรเป็นแบบความพิโรธอะไรอย่างเงี้ยหรอ ฉันรู้ว่าทั้งนายและเจ้าหญิงต่างต้องเผชิญอะไรมาบ้าง
私らのことであんたもお姫様も
เพราะความพ่ายแพ้ของพวกเราเหล่าแชมเปี้ยน
苦しんだんだろうけどね。
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนมันได้
こうなるしかなかったんだよ。
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโทษใครหรอก
あんたらのせいじゃない。だから
ดังนั้นได้โปรด
あの子に伝えておくれ。
ช่วยบอกให้เธอเข้าใจด้วย
もう気に病むんじゃないよって。
บอกเธอ ว่าไม่ต้องกังวลใดๆ
それから
บอกให้เธอรู้ด้วยนะ
胸を張っていいんだって。
ว่าฉันภูมิใจในตัวเธอมาก
お姫様を頼んだよ。
ๆนายน่ะดูแลเจ้าหญิงให้ดีๆล่ะ
ああ、
อะ แล้วก็
ついでにこのハイラルもね。
ฝากดูแลไฮรูด้วยนะ
เจโบซ่าของเรานะ พี่ใหญ่ โอเค เราน่าจะวาร์ปกลับมาที่เมือง Gerudo แล้ว อืม น่าจะมาหน้าเมืองเนาะ ผมก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นผู้หญิงอีกใช่ไหม เออ อ่า เรียบร้อยครับ อาบูซ่าน่าจะพา Naboris ขึ้นไปตรงจุดที่สามารถยิง เอ่อ เลเซอร์ใส่ไอ้นี่ได้ละ ไอ้แกนนอนนะครับผม คอยช่วยเราตอนที่เราเข้าไปยังปราสาทไฮรู อืม บาย ทีนี้เนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นจุดที่เป็นพายุทรายเยอะๆ ก็จะ เราก็จะสามารถเข้าไปได้แล้วเนาะ อือฮึ อืม โอ้ว้าว อ่า มุม มุมที่สี่นะ สุดท้ายแล้ว โอเค อ่า โอ้โห ตัวนี้อย่างเท่ ปล่อยเลเซอร์ ว้าว อื้อหือ
ナボール、
Nabooru ตำนานแห่ง
神話に歌われる
Gerudo ที่ถูกสรรเสริญมารุ่นสู่รุ่น
ゲルド族の賢者。そのゆかりの名をいただいたあんた、
และนายที่ถูกตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้กับเธอ
立派なゲルドだよ。
นายก็เป็นตำนานเหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะ
そうだろ、
นาโบริส
ナボリス。ひゃくねんまえ、
รสชาติขมขื่น จากการพ่ายแพ้เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนเนี่ยมันยังอยู่ภายในตัวฉัน
私らはあっさりと奴にやられちまった。けど、
แต่ว่า
もう負けるわけにはいかない。
นั่นก็เป็นเพียงแค่อดีต
厄災ガノン。
ในอดีตได้ถูกบันทึกไว้
研ぎ話によれば、
ว่าคาลามิตี้แกนนอนเนี่ย
あいつも元はゲルド族だ。
ครั้งหนึ่งมันถือกำเนิดมาอยู่ในรูปของเผ่า Gerudo
だから、
และเหตุนั้น
私もあんたも全力で奴に立ち向かう。
จะทำให้ชัยชนะครั้งนี้เป็นการกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเรา
それが
ฉันน่ะนะ
ゲルドの意地ってもんだろう。
แค้นมันเป็นการส่วนตัวเลย
しっかりガノンを捕らえていておくれ。
เมื่อเราเตรียมพร้อมที่จะจัดการไอ้เจ้าบ้านั่น หลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับลิงแล้วที่จะล่อเจ้าแกนนอน
リンクが奴と戦う時、すごい一発を食らわせてやろうじゃないか。
จนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะจัดการมัน ในตอนนั้น
今からその瞬間が楽しみだよ。
มันจะเป็นชัยชนะที่หอมหวานมากแน่ๆ
<laughs>
อืม ก็คือเมื่อกี้เนี่ย เอ่อ Urbosaaa ก็มีพูดถึงด้วยนะว่าแกนนอนเนี่ยเคยมาอยู่ในร่างของ เอ่อ เผ่า Gerudo เนาะ ก็คือ Ganondorf เป็นตัวร้ายภาคก่อนที่ โห น่าจะมาหลายภาคเลยนะ อืม อ่า นี่ไงความ ความพิโรธของ Urbosaaa นะ แปลอย่างนี้แล้วกัน พลังทำลายที่เกิดขึ้นจากความแบบโกรธอะไรเงี้ยหรอของแชมเปี้ยน Urbosaaa นะครับ อืม สามารถเรียก เอ่อ พายุเรียกสายฟ้านะ อันทรงพลังรอบๆพื้นที่ โอเค ใช้มันโดยการกด Y ค้างนะครับผม โอเค โอ้
リンク、リンク、ありがとう。
ขอบคุณมากนะ
あなたのおかげで
ในตอนนี้อสูรศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กลับมาอยู่ฝั่งเรา
すべての神獣と
เช่นเดียวกับวิญญาณของแชมเปี้ยนก็เป็นอิสระสักที
英傑たちの魂が解放されました。彼らは待っているでしょう。
พวกเราจะรอจนกว่า
あなたが
นายจะกลับมาจัดการเจ้าแกนนอน
ハイラル城でガノンと
ที่ปราสาทไฮรูนะ
戦う時を。そして私も
เดี๋ยว
待っています。
ซับไม่ขึ้นเฉย แปลว่าอะไรแบบให้กำลังใจอะไรอย่างงี้ป่ะ อืม โอเค เมื่อกี้เสียงเจ้าหญิงเนาะ quest เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออเราควรจะไปบอกอิมพาให้รู้เนาะ โอเค อืม เดี๋ยวนะผม save ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับรีจูซะหน่อย เออ แล้วก็จะน่าจะจบ quest นี้และ เออ ใช่ไหม มันมี มันมี quest ที่เรายังไม่จบหรือเปล่า หรือว่านี่ไง นี่ไง โอเค กลับไปรายงานให้กับหัวหน้าของ Gerudo ก็คือรีจูนะครับ อ่า อยู่ข้างหน้านี่เลย
おう。
อ่า นายกลับมาแล้ว อ่า ฉันดีใจนะที่นายปลอดภัย ตอนนี้เนี่ย Naboris ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับเมืองเราแล้ว แต่ฉันเนี่ยก็ยังกังวลกับภัยอันตรายที่ใหญ่หลวงกว่านะ ที่จะเป็นอันตรายต่อไฮรู แต่อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยคนของฉันเนี่ยก็ปลอดภัยจาก Naboris แล้ว ฉันอยากจะให้ของเหล่านี้นะเป็นคำขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของนาย ฉันเชื่อว่านายจะรับมันไว้ ของพวกนี้เนี่ยเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ของพวกเราชาว Gerudo ครั้งหนึ่งเนี่ยมันถูกใช้โดยเลดี้อโบซา และเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนายและเลดี้อโบซาก็เคยเป็นเพื่อนกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่นายจะใช้มันได้ อืม quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ แล้วเขาก็ให้อาวุธเรามาด้วย เอ่อ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ อืม ก็คือเป็นดาบ โอ้ ของผมก็เต็มแล้ว เอ่อ ผมว่าผมจะทิ้งไอ้พวกของการเดียนพวกเนี้ย เอ้ย ทิ้งไอ้นี่ไปดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า เออ อีกอันนึงก็ต้องเป็นธนูป่ะ โอ้ เป็นโล่ อุ้ยเท่ว่ะ โอเค ได้เวลาทิ้งโล่บางอันละ เอ่อ เตอะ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  อันนี้ผมต้องเก็บไว้มันเป็นโล่ไม้อะ โอเค อันไหนยังไม่ได้ใช้บ้าง เอ้ย เอาอันที่ใช้ไปแล้วออกไปดีกว่า โอเคครับ อันนี้ก็จบเนื้อเรื่องสำหรับไอ้เจ้า Naboris แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกลับไปคุยกับอิมพาแล้ว เอ่อ คุณยายเนี่ยจะว่าอะไรเราบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เหมือนผมต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่ก่อน เพราะว่ามันจะมีอัปเดต เอ่อ ดี แอล ซี ที่ผมซื้อมาเกี่ยวกับ อ่า เรื่อง Champion Ballad ที่เป็น story เกี่ยวกับแชมเปี้ยนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออกแล้วกลับเข้ามาใหม่จะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ผมกลับเข้ามาอีกรอบแล้วนะครับ มาดูกัน
リンク、リンク、リンク。私は見届けました。
ฉันได้เฝ้ามองการเดินทางของนาย
あなたが成し遂げた姿を。
นายได้ก้าวข้ามบททดสอบทุกอย่างที่นายได้เผชิญ
ルッタ、
รูตะ
ルーダニア、
รูดาเนีย
メドウ、
เมโด
ナボリス。
Naboris
もはやすべての神獣は解放されました。
อสูรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดก็ได้เป็นอิสระสักที
今のあなたなら
ด้วยพลังที่นายมีตอนนี้
秘められた新たなる力を
ฉันมั่นใจได้ว่า นายจะสามารถปลดผนึกพลังที่แข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่
手に入れることができるはず。
จงกลับไปที่วิหารแห่งการคืนชีพ
快晴の祠へ向かい、
และนำชิก้าสเลต
シーカーストーンを端末に戻すのです。
วางกลับไปที่แท่นของมัน โอ้ โอเค อันนี้เป็น main quest ที่อยู่ใน ดี แอล ซี ผมนะครับ ซึ่ง เอ่อ เราจะยังไม่ทำละกัน เออ เขาให้เราไปที่นี่เนาะ ดู quest หน่อยสิ โอ้ น่าสนใจนะ เดี๋ยวเรากลับไปอิมพาแล้วเดี๋ยว อาจจะต้อง เดี๋ยวผมอาจจะทำเนื้อเรื่องแยกออกมานะว่าเกี่ยวกับไอ้พวก quest พวกนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค เรากลับไปหา เอ่อ ผมขอเปลี่ยน quest ก่อน อ่า นี่คุณยายอิมพา ไปดูว่าเขาจะมีอะไรอัปเดตให้กับเราบ้างนะครับ อือฮึ <coughs> เออ ผมก็ยังไม่ได้ทำ quest เอาไอ้นี่แหละ ความทรงจำกลับมาที่ให้ถ่ายรูปภาพสิบรูปอะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้ว เดี๋ยวเราไปปลด map ตรงกลางที่เป็น map ของปราสาทไฮรูแล้วเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่เป็นวิธีเก็บรวบรวม เอ่อ รูปภาพทั้งสิบรูปนะครับ อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนชุด เพิ่งสังเกต โอเค ไปกัน อย่าลืมเก็บแอปเปิลฟรีที่อยู่ตรงนี้ โอเค ไปครับ คุณยายมาแล้วจ้า อืม อ๋อ ดูเหมือนว่าดาบเล่มนี้เนี่ยจะกลับไปสู่เจ้าของที่แท้จริงสักทีนะ เป็นไปตามที่ฉันคาดหวังในตัวนายจริงๆนะลิง ดาบที่สามารถปิดผนึกความมืดมิดนี่เป็นของนายจริงๆนะ ตราบใดที่นายยังมีดาบเล่มนี้อยู่ การกวัดแกว่งดาบของนายเนี่ยจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เจ้าหญิงเนี่ยเสี่ยงชีวิตของเธอไว้เพื่อนายและเพื่อดาบเล่มนั้น อย่าลืมมันซะละ และอย่าให้โอกาสครั้งนี้มันเสียเปล่า แล้วก็ภารกิจที่นายได้รับมอบหมายไปตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง ฉันสามารถสัมผัสได้ถึงการมีตัวตนของพวกเขา ดารุ Urbosaaaaa เรฟาลี มีฟา เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน ฉันก็ได้เสี่ยงชีวิตต่อสู้อยู่เคียงข้างกับพวกเขา แต่ฉันไม่สามารถปกป้องเขาได้ พวกเขาตายก่อนที่พวกเขาจะทำหน้าที่ได้สำเร็จ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันก็ได้แต่คิดว่าพวกเขานั้นได้ตายจากไปแล้ว แต่พลังงานที่ฉันสามารถสัมผัสได้ดูเหมือนว่าจะมาจากพวกเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาเหล่านั้นยังไม่ยอมแพ้นะ และฉันก็ยังสามารถสัมผัสได้อีก ว่าดูเหมือนเขาเนี่ยมีความสุขนะที่ได้พบกับนายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่นายต้องทำก็คือทำภารกิจที่เคยได้รับมอบหมายไว้ ถึงเวลาที่จะโจมตีเจ้าแกนนอนแล้วในขณะที่มันยังอ่อนแออยู่ จงรีบไปช่วยเจ้าหญิงซะ อ่า ตอนนี้ก็เหลือเป้าหมายเดียวแล้วนะครับ ที่เป็น quest หลัก ฉันเชื่อว่านายเนี่ยจะเจอคาลามิตี้แกนนอนที่อยู่ในปราสาทไฮรู แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนายจะได้รับการช่วยเหลือจากอสูรศักดิ์สิทธิ์ แต่นายจะต้องระมัดระวังตัว เจ้าแกนนอนมันต้องได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนามาก เตรียมตัวให้ดีล่ะ โอเค จบเรียบร้อยนะครับของ quest ของปลดปล่อย Divine Beast ทั้งสี่นะ อ่า ทีนี้เรา part นี้เรามาปลดล็อกไอ้นี่กันก่อนดีกว่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ tower เออ ที่อยู่ใน เอ่อ map ตรงกลางนะครับผม อืม แล้วเดี๋ยวพอปลดตรงนี้ปุ๊บ อ่า ผมอาจจะหยุดก่อนที่จะไปลุยกับแกนนอนนะ แล้วก็ไปทำพวก quest อ่า ยิบย่อยไอ้พวก อ่า อย่างเช่น ไอ้ main quest อันเมื่อกี้แหละ ที่ให้อัปเกรด เอ่อ พลังของ Divine Beast นะครับ แล้วก็ยังมี อ่า quest อัปเกรดดาบ Master Sword ที่อยู่ในป่าโคร็อกอีก เออ นะ ก่อนที่จะไปลุยกับแกนนอนเอาอัพแบบให้เต็มสูบไปเลย เอาตบแบบแกนนอนทีเดียวตายอะไรเงี้ย เออ โอเค ผมหันผิดด้านเฮ เอ่อ tower อยู่ตรงนั้นครับ อืม มีตรงไหนอยู่ใกล้สุด อ๋อ ตรงนี้ ผมเคยไปตรงแถวนั้นหรือเปล่า โอเค งั้นผมวาร์ป เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปทางนี้ดี เราลองไป เอ๊ะ วาร์ปไปเลยดีกว่า ง่ายๆนะ จะได้แบบว่าคลิปนี้จะได้สั้นๆ ไม่ต้องเยอะมาก อืม ก็เป็น shrine อันหนึ่งที่ผมเคยไปแค่นั้นเลยครับ ไม่มีอะไรมาก แต่เราต้องมาดูว่าในนี้เนี่ย เอ่อ ที่ที่ผมจะไปเนี่ยมันจะมีสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะ อืม โอเค เออ เวลาปกติ อืม สภาพอากาศปกติเนาะ เวลาบ่ายสามกำลังดี เอ่อ ตึ๊ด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  ดาบ โอ้ มีการเดียน กี่ตัวเนี่ย เจอกันหน่อยเปล่า โอเค ของพร้อม บวกได้เนี่ย เจอกันหน่อย โอเค มามามา เหมือนมันเห็นผมแล้วปะเนี่ย เริ่ม battle มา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 หยุดเวลา เอ้ย ตีไม่โดน อุ้ย เดี๋ยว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  ยีก้ามาจากไหนวะ ผมโดนสองตัวลุมในเวลาเดียวกัน เบรกมันก่อนนะครับ อืม ตี ขอตี โอ้ย ฝนจะตก อื้อหือ เดี๋ยวนะ ขอตีการเดียนตัวนี้ก่อนนะครับ อืม เออ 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 ร้อย เดี๋ยวนะ เอ็ง อื้อหือ หนีไปไกลเลย เข้ามาใกล้ๆเด้ เออ เรียบร้อย ไป เออ น่ารำคาญ จัดการหัวหน้าไปแล้ว ลูกน้องยังจะตามรังควานอีกนะครับ อุ๊ย ขวามือก็มีแต่เป็นตัวเล็กเนาะ อืม สักหน่อยปะล่ะ โอ้ มีเพียบเลย มามามา ตีต้นไม้ มองไม่เห็นนะเด มองไม่เห็นนะสิ เออ ตีมัน อืม อืม เรียบร้อย มีตัวไหนอีกบ้าง มีตัวนั้นอีกตัวนะครับ ไป จัดการดีกว่า แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะมีซาก เอ่อ ซากการเดียนนะครับ อ่า อยู่ใน tower Central Tower นะ เอ๊ะ ทำไม search แล้วได้แร่มา มันควรจะได้ชิ้นส่วน guardian ไม่ใช่เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ หลบ ไม่เห็นนะดิ ตีมัน อืม โอเค เราจะได้ปีน tower อย่างสบายใจนะครับ แต่ว่าฝนตกแบบนี้เนี่ย ปีนได้ไหมวะ น่าจะได้เนาะ เพราะว่ามันมีหลังคาบังฝนให้ อันนี้มโนล้วนๆ ไป let's go อืม อ่า จริงด้วย ไม่โดนฝนเนาะ อืม ปึ๊บ ฮะฮึบ ไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป โอเค โอ้โห มันสูงจังวะ ปึ๊บ จะถึงแล้ว ใจเย็นลิง โอ้ย ตรงนั้นมี shrine ให้เก็บด้วยเนาะ อืม เดี๋ยวนะ ขอผมปักก่อน เฮ้ย เกือบตก โอเค มาครับ เปิดแมปตรงนี้กันหน่อย อืม เอ่อ ทีนี้เราก็จะได้แมปสุดท้ายมาครบแล้ว อืม เราก็พร้อมที่จะลุยเข้าสู่ปราสาทไฮรูกันแล้วครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะไปทำ quest นู่นนั่นนี่ก่อนนะ ก่อนที่จะลุย ก็อยากให้ทุกคนยังติดตามรับชมกันอยู่นะครับ โอเค อือหือ ทางเข้าไปเนาะ อ่า เราเก็บแมปครบเรียบร้อยแล้ว อืม โอเค งั้นวันนี้เราพอกันเท่านี้เนาะ คลิปสั้นมาก โอ้โห ตอนที่แล้วก็คลิปยาวมากนะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันดูนะ ไว้รอดูแล้วกันว่าจะเจออะไร โอ้ พูดมั่วเมาไปหมดแล้วครับ โอเค คนที่ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ follow subscribe ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม อ่า เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ